คนเกิดวันอังคารนะ ความรักในเดือนมีนาจะเป็นลักษณะของการที่ติดอยู่ในวังวนเดิมๆ ไม่ยอมปล่อย ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง หรือเสียเวลาไปกับความรักที่มันดูไร้ทิศทาง ซึ่งอาจจะถึงเวลาที่เราต้องมองความรักให้มันชัดเจนเพื่อตัดสินใจในการก้าวต่อไป ที่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอนาคตมันไม่ไปไหน แต่ก็ยื้อไว้เพราะกลัวความเปลี่ยนแปลง หรือว่าคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะดีขึ้น อีกฝ่ายไม่ยอมปรับตัว ไม่เปิดใจรับฟัง อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความดื้อรั้นและอีโก้ ไม่มีใครยอมใคร ทำให้เกิดทางตันในความสัมพันธ์ พยายามหนีปัญหา แต่ยิ่งหนีก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดนะ อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหาที่แท้จริง เช่นการพูดคุยเรื่องที่ค้างคาในใจ หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญในความรัก รู้ว่าควรปล่อยแต่ก็ยังไม่กล้าพอ ใจมันยังไม่กล้า อาจเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข แต่ก็ยังลังเลที่จะเดินต่อ หรือเป็นเพราะความผูกพัน รวมถึงความกลัว ความเหงาด้วย เสียเวลาไปกับคนที่มันไม่ใช่ และอยู่ในสถานการณ์ที่อีกฝ่ายก็ไม่มีคำตอบให้คุณเช่นกันนะ คุยกันมานานแต่ก็ไม่ยอมให้สถานะ หรืออยู่ในความรักของรักสามเศร้าที่ไม่รู้จะเลือกใคร และต่อไปนะ สถานการณ์ที่คุณอาจจะต้องเจอ คือความรักเนี่ยที่อีกฝ่ายไม่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ อย่างเช่น อาจคุยกันแบบเล่นๆ ไม่ได้คิดอะไรจริงจัง ดูเหมือนไม่อยากลงทุนลงแรงเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นเติบโต 2 อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนา เหมือนกำลังย่ำอยู่กับที่ ขาดการใส่ใจ ไม่ให้ความสำคัญ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย ส่งผลกระทบกับความรัก อาจจะมีเงินมาเป็นอุปสรรค หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถรับผิดชอบต่อค่าใช้จ่าย หรือมีพฤติกรรมใช้เงินไม่เป็นที่พอใจของอีกฝ่าย รวมถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติบโต อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน การหมด passion เบื่อหน่าย ไม่กระตือรือร้น หรืออาจเป็นความรักที่ค่อยๆจืดจางไป มันไม่มีอะไรตื่นเต้น ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำให้กันและกัน ให้มันมีความสุขเหมือนเมื่อก่อน นี่คือความรู้สึกนะ และสถานการณ์ที่มันต้องเจอ หรือความสัมพันธ์บางคู่อาจพังทลายแบบกระทันหันนะ อาจจะมีการเลิกราที่ไม่ทันจะตั้งตัว เช่นการบอกเลิกโดยไม่คาดคิด หรือความสัมพันธ์ที่จบลงแบบรวดเร็วรุนแรงก็ได้ หรือเราไปรู้อะไรบางอย่าง อย่างเช่น การเปิดเผยความลับที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ เรื่องที่ถูกเปิดเผยโดยบังเอิญ หรืออาจจะถูกเปิดเผย เช่น การนอกใจ ความไม่ซื่อสัตย์ หรือปัญหาสำคัญที่อีกฝ่ายหนึ่งปกปิดมานาน และอาจจะเกิดการทะเลาะรุนแรงนะจนถึงจุดแตกหัก หรือการปะทะกันด้วยอารมณ์ทำให้เกิดการเสียหายในความสัมพันธ์ อาจจะถึงขั้นไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ถึงขั้นแบบรับไม่ไหว แบกรับไม่ไหว toxic นะ มีการ toxic กันในความสัมพันธ์ คู่รักอาจติดอยู่ในวงจรของการทะเลาะ ความหึงหวง การควบคุมมากเกินไป ไม่ยอมปล่อยมือ ทำให้เกิดความอึดอัดในความสัมพันธ์ มีการยึดติดกันมากเกินไป มันมีสิ่งยั่วยุหรือบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์มันซ่อนเร้น รวมถึงการติดนิสัยแย่ๆที่ส่งผลกระทบต่อความรัก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีปัญหาด้านพฤติกรรม อย่างเช่น การเสพติดสิ่งไม่ดีเหล้าการพนัน หรือนิสัยที่ทำร้ายความสัมพันธ์ เช่นการพูดจาที่รุนแรง หรือการใช้ความรุนแรงในความสัมพันธ์นะ ช่วงเดือนมีนาเป็นช่วงที่เปราะบางมากๆ กับคนที่เกิดวันอังคาร อารมณ์ การยับยั้งใจศีลห้าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะ ดังนั้น 3 สิ่งนี้อย่าให้ขาด ความรักของคนวันอังคารเป็นอย่างไรมาแชร์กันได้นะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมรับฟังไปแล้ว บ๊ายบาย